ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำกล้องของ logitech นะครับ ในตระกูลของ Rally นะครับ ก็ รุ่นที่จะแนะนำในวันนี้ก็จะมี 2 รุ่นก็คือตัว logitech Rallybar และ logitech Rallybar Mini นะครับ โดยตัว logitech Rallybar เนี่ยจะเหมาะสำหรับห้องขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ ส่วน logitech Rallybar Mini ก็จะเหมาะสำหรับห้องขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับ กล้องทั้งสองตัวเนี่ยเลนส์ก็จะไม่เท่ากัน แล้วก็ ความยาวของกล้องก็จะไม่เท่ากันนะครับ ตัว Rallybar เนี่ยจะมีความยาวอยู่ 91 เซนติเมตร ส่วนตัว Rallybar Mini เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 72 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับเทคโนโลยี Light Sense 2 ด้วยครับของ logitech ซึ่ง สามารถทำ Speaker Tracking ได้นะครับ จาก Light Sense เดิมนะครับ ตัว Light Sense ตัวแรกเนี่ยก็จะทำเป็นการจัดเฟรมภาพอัตโนมัติได้นะครับ ตัวนี้ Light Sense 2 ก็จะเพิ่มตัว Speaker Tracking เข้ามา สำหรับตัวเลนส์กล้องนะครับ ตัว Rallybar เนี่ย ก็จะเป็นกล้อง มุมมอง 90 องศา แล้วก็สามารถ zoom ได้ 15x นะครับ เป็น Optical 5x แล้วก็ Digital 3x นะครับ ส่วนตัว Rallybar Mini เนี่ย ตัวกล้องก็จะเป็น กล้องมุมมอง 120 องศานะครับ แล้วก็ สามารถ zoom ได้แบบดิจิตอลเท่านั้นนะครับ เป็นดิจิตอล 4x นะครับ กล้องทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก็จะมี microphone อยู่ 6 ตัวนะครับ เหมือนกันทั้ง 2 รุ่น แล้วก็มีตัวกล้องตัวที่ 2 นะครับ อยู่ทางด้านขวาของกล้องตัวใหญ่นะครับ ซึ่ง microphone ทั้ง 6 ตัวแล้วก็กล้องตัวที่2เนี่ยนะครับ จะช่วยกันทำงาน เพื่อให้ Light Sense 2 นะครับ มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ การทำงานของกล้องทั้ง 2 รุ่นเนี่ย ก็จะมีการทำงานอยู่ 2 โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกเราเรียกว่า appliance mode นะครับ ก็คือเป็นโหมดที่กล้องสามารถทำงานได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์หรือ mini PC เข้ามาใช้งานร่วมด้วย คือในตัวกล้องเนี่ยจะมีระบบปฏิบัติการ ลงมาในตัวกล้องเลยนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานร่วมกันได้กับ Microsoft Team Room หรือว่า Zoom Room นะครับ หรือ Pexip Room ก็ได้นะครับ โดย ตัวนี้จะมีแอป Team Room Zoom Room อยู่ในกล้องมาเลยนะครับ เราสามารถต่อกล้องต่อจอนะครับ แล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ตเข้ากล้อง ก็สามารถที่จะ ใช้งาน appliance mode ได้เลย แล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้งานร่วมกับ appliance mode นะครับ ก็คือจะเป็นตัว logitech Tab นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว touch screen สำหรับใช้ในการ control ห้องประชุมนะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะมาดูวิธีการเชื่อมต่อของตัวกล้อง Rallybar และ Rallybar Mini นะครับ ซึ่งกล้องทั้ง 2 รุ่นเนี่ย เชื่อมต่อเหมือนกันครับ โหมดแรกเราก็จะไปดูโหมดที่เป็น appliance mode ก่อนนะครับ ก็คือโหมดที่กล้องทำงานด้วยตัวเอง เนื่องจากกล้องเนี่ยมี Operating System มาในตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะรองรับการทำงานร่วมกับ Team Room Zoom Room นะครับ ทีนี้ การเชื่อมต่อก็คือเรา เริ่มจากกล้องนะครับ เราก็ต่อไปที่ตัว จอนะครับ เราสามารถต่อจอเดียวก็ได้ หรือต่อ 2 จอก็ได้นะครับ เนื่องจากตัวกล้องตัวนี้มี HDMI out ให้ 2 พอร์ต นะครับ จากนั้นเราก็ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านสายแลนเข้ามาที่ตัวกล้อง จริงๆแล้วตัว Rallybar และ Rallybar Mini เนี่ยรองรับ Wi-Fi ด้วยนะครับ ถ้าเราจะไม่ต่อสายแลน จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ต่อตัว Logitech Tab นะครับ เข้ามาที่ตัวกล้องนะครับ เป็นสาย USB นะครับ ต่อเท่านี้เราก็สามารถ on กล้องขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมี license Team Room หรือ Zoom Room ด้วยนะครับ ถึงจะ ใช้งานโหมดนี้ได้นะครับ การต่อ Appliance Mode ก็ มีการเชื่อมต่อตามนี้เลยครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูการทำงานของตัว Appliance Mode นะครับ ตอนนี้ผม test กับ Zoom Room นะครับ ก็คือผมต้องการ เปิดกล้องนะครับ ต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็เสียบจอเข้าไปที่กล้อง แล้วก็เสียบตัว Logitech Tab นะครับ เข้าไปที่ตัวกล้องนะครับ on ขึ้นมาก็สามารถเข้ามาที่ Zoom Room ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้า Zoom Room ดูนะครับ พอเราใส่รหัสเข้าไปนะครับ Zoom Room ก็จะ Connect เข้าไปที่ ห้องของ Zoom Room นะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้าไปใน Zoom Room แล้วนะครับ หน้าจอของ Logitech Tab ก็จะแสดง หน้า control ของ Zoom Room ขึ้นมานะครับ ส่วนหน้าจอของมอนิเตอร์ก็จะเป็นหน้าต่างของ Zoom Room นะครับ เราสามารถเข้าร่วมประชุมได้นะครับ โดยการที่มาที่หน้า control นะครับ แล้วกดที่ Meet Now นะครับ ตอนนี้นะครับ Zoom Room ก็จะเข้าไปในห้องประชุมแล้วนะครับ จะเห็นว่าที่หน้าจอเราก็จะเห็น ภาพจากกล้องนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องประชุมของ Zoom Room แล้วนะครับ แล้วที่หน้า control เนี่ยก็จะเป็นหน้า control ของตัว Zoom Room นะครับ เราสามารถเปิดปิดไมค์ได้นะครับ เปิดปิดกล้องได้นะครับ กดปิดกล้องภาพที่หน้าจอก็จะหายไปนะครับ ถ้าเรากดเปิดกล้องภาพก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ กดเปิดไมค์ก็ได้นะครับ เราสามารถ control กล้องได้นะครับ สามารถกด pan ได้นะครับ pan ซ้ายขวาได้ zoom ได้นะครับ control จากหน้าจอ touch screen Zoom Room ได้เลยนะครับ การจะออกจากห้องประชุมก็กด End นะครับ แล้วก็กด Leave ไปนะครับ อันนี้ก็คือการใช้งาน appliance mode นะครับ ซึ่งใช้ร่วมกับ Zoom Room ครับ พอดีผมมี Zoom Room Demo อยู่ก็สามารถทดสอบให้ท่านดูได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ Team Room ก็ได้นะครับ วิธีจะเปลี่ยนว่าจะใช้ของอันไหนนะให้ไปที่ Setting นะครับ แล้วเราก็กดที่ System Setting นะครับ ก็ใส่รหัสนิดนึง ก็จะออกมาที่หน้า Setting ของตัว Rallybar นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น provider อื่นก็ได้นะครับ โดยเลือกมาที่ Set System นะครับ แล้วก็กดเลือก Service Provider นะครับ Change Service Provider นะครับ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเป็น Microsoft Teams ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากเปลี่ยนเราต้องรีบูตครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่า provider เป็น Microsoft Teams นะครับ แล้วเราได้ทำการรีบูตเครื่องใหม่นะครับ พอบูตเครื่องขึ้นมานะครับ เครื่องจะกลายเป็นตัว Appliance Mode ที่ใช้งานร่วมกับ Microsoft Teams แล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกงานใช้งานได้นะว่าจะใช้กับ Zoom Room หรือ Team Room หรือว่าเป็น provider อื่นนะครับ ก็สามารถ setting ได้ง่าย ๆเลยนะครับ อันนี้คือการทำงานของ Appliance Mode นะครับ อีกโหมดหนึ่งนะโหมดที่ 2 ก็คือโหมด USB mode นะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนกล้อง USB ทั่วไปครับ ก็คือเราต้องมี PC Notebook นะครับ แล้วก็เอากล้องตัว Logitech Rallybar แล้วก็ Rallybar Mini เนี่ย ไปเสียบเข้ากับ PC หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ผ่านพอร์ต USB ครับ แล้วก็สามารถใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยในการเข้าประชุม Zoom Team หรือว่า Google Meet ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นแค่กล้องไมค์กับลำโพงนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ 2 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับว่ามันเชื่อมต่อยังไง ถัดมานะครับ เราก็จะมาดูวิธีการเชื่อมต่อแบบ USB mode นะครับ การต่อแบบ USB mode นะครับ เราก็ต้องมี คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือไม่ก็มี PC 1 เครื่องนะครับ เพื่อเป็นตัวติดตั้ง แอปในการ conference ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Microsoft Teams Zoom หรือว่า Google Meet นะครับ เราก็ติดตั้งบนโน้ตบุ๊กหรือ PC ได้เลยนะครับ และการเชื่อมต่อคอมกับกล้องนะครับ ก็ต่อกันด้วยสาย USB เพียงเส้นเดียวนะครับ พอต่อ USB เส้นเดียวเนี่ย ตัวนี้กล้องไมค์แล้วก็ลำโพงเนี่ย ก็จะสามารถมองเห็นได้จากตัวโน้ตบุ๊กหรือ PC แล้วนะครับ แล้วก็เวลาภาพที่ออกจอเนี่ย เราก็จะต่อจากคอมพิวเตอร์ออกไปที่จอนะครับ ส่วนการต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็จะต่อผ่านที่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ จะต่อเป็นสายอินเทอร์เน็ต หรือต่อเป็น Wi-Fi ก็ได้นะครับ สามารถเข้า conference ได้นะครับ แล้วก็ เราจะติดตั้ง Logitech Tab เพิ่มหรือไม่ติดก็ได้นะครับ อาจจะใช้แค่คอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกับกล้องกับจอ แล้วก็เข้า conference Microsoft Teams Zoom หรือ Google Meet ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานแบบ USB mode ครับ ใช้ง่ายๆ กล้องจะต่อสายเพียงเส้นเดียวเท่านั้นนะครับ มาที่คอมพิวเตอร์ ถัดมานะครับ เราก็จะมาทดสอบ Rallybar ใน USB mode นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ จากตัวกล้องนะครับ เราก็จะต่อพอร์ต USB Type C นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อสาย USB เนี่ยมาที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เป็น USB Type A นะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าจากหน้าจอ touch เนี่ยครับ ที่เดิม เป็นหน้าจอ control ของ Zoom Room นะครับ พอเราเปลี่ยนเป็น USB mode ก็จะกลายเป็นหน้าจอ control ของตัวกล้องไปนะครับ สามารถที่จะเปิดปิดเสียงได้ แล้วก็สามารถที่จะ zoom pan ได้นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของ Logitech Tab นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบโดยการใช้โปรแกรม Zoom นะครับ ในการเข้าห้องประชุมนะครับ อันนี้เราก็เข้ามาในห้องประชุมแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกล้องขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะไปทดสอบ microphone และลำโพงได้นะครับ กดทดสอบ ลำโพงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่ออกมาจากตัว Rallybar นะครับ สามารถทดสอบ microphone ฮัลโหล test 1 2 3
ฮัลโหล test 1 2 3
ครับ อันนี้ก็เป็นเสียง test ไมค์ที่ออกมาจากลำโพง Rallybar นะครับ ก็ใช้งานไม่ยากครับ USB mode ก็เหมือนกล้อง USB ทั่วไปครับ ต่อแล้วก็เลือกกล้องใน Zoom เลือกไมค์ลำโพงใน Zoom ได้เลยนะครับ USB mode ก็ใช้ไม่ยากครับ ง่ายๆ ตามนี้ครับ ถัดมานะครับเราก็จะมาดูวิธีเปลี่ยนระหว่าง appliance mode กับ USB mode นะครับว่าทำยังไงนะครับ เปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับ เครื่องเราก็จะอยู่ในโหมด appliance mode นะครับ ซึ่งตอนนี้เข้าเป็น Microsoft Team อยู่นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็น USB mode นะครับ ง่ายๆเลยแค่เราเสียบสาย USB เข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวกล้องก็จะทำการเปลี่ยนจาก appliance mode เป็น USB mode นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนจาก appliance mode เป็น USB mode การเปลี่ยนจาก USB mode เป็น appliance mode ก็ง่ายๆเหมือนกัน เราแค่ดึงสาย USB ออก กล้องก็จะเปลี่ยนตัวเองกลับมาเป็น appliance mode เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ตัวกล้องก็เปลี่ยนกลับมาเป็น appliance mode แล้วนะครับ ก็วิธีสลับโหมดเนี่ยก็คือการถอดกระเสียบสาย USB แค่นั้นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ แนะนำการใช้งาน Rallybar ทั้งวิธีเชื่อมต่อแล้วก็ การ test การใช้งานจริงให้ดูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทางลูกค้าทุกท่านนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อเซลล์ที่ดูแลท่านได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ